วิวยามเย็น อะไรนะณโรงพยาบาลสมเด็จโหดูตึกโรงแรม วิวสวยนะ อันนี้เป็นอีกตึกหนึ่งไม่ได้ตึกเดิมอ่ะ นู่นน่ะ องค์พระอยู่ไกลๆ ซูมไปไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะ เห็นไหมอ่ะ เล็กๆ วิวยามเย็นฝนก็ตก ถ้าที่เห็นเทาๆนะคือฝน ดูดิ ฝนที่เกาะลอย แต่ได้แม่ไม่ได้ห้องอันนี้พิเศษ เขาบอกว่ามันเต็มหมด เราอยากได้มาก อะไรอยู่ไปก่อนสักคืน ดูฝนเห็นปะตกไม่ทั่ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นนู่นนะ แต่ตรงนี้ไม่ตก นี่ไง สู้ๆ FC บอก สู้ๆ อยู่ไปก่อนห้องเนี้ย อยู่ไปก่อนนะ กินอาหารเช้าโรงพยาบาล จากผ่าตัด เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว กินมื้อนี้ เดี๋ยวเราหมอเรียกไปตรวจดูอาการอีกรอบก็ได้กลับบ้านแล้วจ้า กินเป็นอาหารห้ามเคี้ยวให้กินอาหารเปื่อยๆ
นานให้แม่
กล่องสว่างสว่างหรือว่าเปิดไฟ นี่กินข้าวก่อนกลับบ้านนะจ๊ะ ไปรักษาตัวต่อที่บ้าน เขาให้กินลาบ กลับไปมีโชคมีลาภมีชัย จะได้มาถวายของชุดใหญ่ พอได้ห้องพิเศษ ขอบคุณทุกกำลังใจ FC เดี๋ยวจะตามกลับไปทุกบ้านนะ สู้ๆ <laughs> ห้ามา <laughs> บ๊ายบาย